สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่ประจำรายเดือนให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะลัคนาราศีกรกฎแบ่ง วันที่แบบตะวันตกนะคะตั้งแต่วันที่ 22 เดือนมิถุนาเนาะแล้วก็ถึงวันที่ 22 เดือนกรกฎาคมนะคะส่วนคนที่มีลัคนาราศีกรกฎดาวจันทร์กรกฎก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะก็แต่ไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะก็แต่จะอ่านพลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎได้ยังไงกันบ้างนะคะอาจจะมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแถมนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวนะ เอามาดูกันนะคะว่าพลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในวันนี้ที่กระต่ายเปิดได้นะคะเดือนนี้นะคะเดือนมีนาคมนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นยังไงเช่นไรกันบ้างนะคะ มีลักษณะของการช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ มีคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะเข้าเข้าออกออกในชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะเหมือนคุณอยู่ในท่ามกลางของการขอความช่วยเหลือมีแต่คนเข้ามารุมขอความช่วยเหลือคุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความสงบเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ได้สงบเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ถ้าไม่ได้สงบถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็หมายความว่า คุณเป็นคนที่คนอื่นมองแล้ว คือเขาคาดหวังกับคุณได้อะนะคะแต่ว่าคุณอะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยคุณเหมือนจะไม่ได้คอนเน็กกับเรื่องราวของความรักหรือความรู้สึกสักเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องของการเงินการช่วยเหลืออย่างนี้มากกว่านะคะแต่มองว่าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรักหรือว่ามันไม่ได้มีความรักเกิดขึ้นภายในจิตใจนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกระต่ายจะเน้นไปที่เรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะเห็นพลังงานคุณแล้วเหมือนคุณไม่ได้สนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเรื่องความรักก็จะเปิดให้นิดหน่อยนะอ่ะคราวนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าอย่างน้อยๆคุณต้องมีคนในใจแหละหรือสำหรับคนที่มีคนในใจนะคะรบกวนขอพลังงานของเขาหน่อยค่ะเปิดด้วยกันเลยค่ะขอพลังงานของคนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมาถามถึงหน่อยค่ะ <coughs> เหมือนคุณอยากจะอยู่ที่ที่แบบสงบกว่านี้อ่ะเหมือนคุณคอนเน็กกับตัวเองไม่ได้นะคะคุณอยากเป็นตัวของตัวเองนะ แล้วก็มันทำให้คุณแบบการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นอ่ะเหมือนคุณไม่ได้ให้ความรักกับตัวเอง หรือว่าไม่ได้ให้อะไรให้หรือไม่ได้ซื้อของให้กับตัวเองอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเงินต้องใช้ไปกับการช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าคนรอบตัวที่เข้ามานะคะหรือว่าใช้เพื่อจำเป็นในการที่จะต้องจ่ายออกไปอย่างนี้ก็ได้นะมันเลยทำให้คุณแบบไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะส่วนคนที่คุณมาถามถึงหรือว่าคู่กรณีของคุณนะคะตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ต่างวัฒนธรรมกับคุณไหมนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนี้ก็ได้เนาะมีอาชีพเป็นครูเป็นอะไรแบบเนี้ยที่เป็นการสอนคนนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขาอาจจะแต่งงานไปแล้วก็ได้นะคะ ดูแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ เหมือนกับว่าเขาไปเจออะไรมา หรือเจอ ค้นพบค้นเจออะไรบางอย่างในชีวิตมันเลยทำให้เขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติของเขา เนาะเหมือนเขาได้คำตอบอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกี่ยวกับคุณแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาก็แน่ใจว่าคุณอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรให้กับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าไปนะคะ อยู่ในวงจรของชีวิตตัวเองนะคะ โฟกัสที่ชีวิตของตัวเองหรือว่าโฟกัสในชีวิตแต่งงานของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกอะไรให้กับคุณไหมณตอนนี้นะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขามีความรู้สึกอะไรให้กับคุณบ้างไหมหรือว่ามีความรู้สึก ถึงคุณว่ายังไงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่อยากจะมีความรัก คุณไม่รับรักเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ อันนี้หรือเปล่านะที่เขาแบบรับข่าวสารมานะคะ หรือว่าเขาเห็นจากการแสดงออกของคุณนะเนี่ยมันไม่มีหนทางที่จะวนกลับไปหาคุณได้เลยอ่ะคุณปิดกั้นนะคะ หรือว่าการที่คุณไป เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักหรือว่าหาอะไรให้กับตัวเอง หรือคุณอ่ะพูดอะไรบางอย่างนะคะเขาไปเห็นโพสต์ของคุณหรืออะไรบางอย่างนะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณคงไม่รับรักเขาแล้ว คุณคงไม่ได้ชอบเขาแล้วไอ้หนทางหรือว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะวนกลับเข้ามาเนี่ยไม่น่าจะ work นะคะ สิ่งเดียวที่คุณต้องการคือความจริงนะคะ การพูดความจริงการพูดแบบ อย่างตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรู้สึกหรือว่าไม่ต้องมีตรรกะเหตุผลอะไร เอาแค่ความจริงมาพูดนะคะ ไม่ต้องสรรหาวิชาการใดๆมาพูดกับคุณนะคะ ความรักก็ไม่เอาความรู้สึกก็ไม่ได้ เอาความจริงเท่านั้นนะคะ อย่างตรงไปตรงมา อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ได้ก็ไป อยู่ไม่ได้ก็ไปอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขามองเห็นคุณนะ คราวนี้เรามาเปิดแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาสักหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรา move ไปที่เรื่องการเงินการงานกันนะคะ ความรู้สึก แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างคะในช่วงเดือนนี้นะคะ มีนาคมนะคะ แนวโน้มของคุณกับคนที่มีประเด็นนะคะ แต่มองว่าน่าจะยังเงียบนะคะ ไม่ได้ปิดกั้น แต่ว่าก็ไม่ได้มีการอธิบายหรือว่าไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าไม่ได้สนใจที่จะติดต่อสื่อสารกันและกันเนาะไม่มีคำขอโทษนะคะ ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ต่างเงียบ มองว่าเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะวนไปที่ การพูดถึงเรื่องของการทำงานกันดีกว่านะคะ การเงินการงานนะ เดี๋ยวกระต่ายขอดูไพ่ใบชานะคะ ว่าไพ่ใบชาเนี่ยอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้กับคุณหรือว่าชีวิตของคุณที่กำลังจะมุ่งหน้าไปดีกว่านะคะ ขอใบชา6ใบค่ะ ฟลุตนะคะ disappointment นะคะ เป็นเรื่องของความผิดหวังเสียใจอะ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจนะคะ กับไม่ว่าจะกับเพื่อนกับคนสนิทนะคะ แล้วก็กับคนที่คุณชอบคุณรักเนี่ยแหละ มันเลยทำให้คุณเอนเอียงไปในเรื่องของการที่โอเค เอาไม่ทำตัวเองให้เหมือนคนที่ถูกกระทำคราวนี้ก็เลยผันตัวเองไปเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นอย่างนี้ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางวัตถุหรือว่าความช่วยเหลืออย่างอื่นนะคะ ถ้ามีคนอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณให้คำแนะนำปรึกษาอะไรเงี้ย คุณก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ Star นะคะ การันตี success นะคะไพ่ Star ขึ้นนะ การที่คุณผันตัวเองไปเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่สนใจในเรื่องความรักหรือว่า เห็นแก่ตัวตนของตัวเอง หรือว่าเห็นแก่ความสุขของตัวเอง แล้วคุณไปช่วยเหลือคนอื่น กระต่ายมองว่าสิ่งนี้ช่วยส่งผลให้คุณอะเกิดความสำเร็จในชีวิตนะ มันจะสำเร็จนะคะ Firecracker เห็นไหม excitement กำลังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้นะ จากที่ผิดหวังมานะคะ flag นะคะ พูดถึงเรื่อง flag นะคะ do not be tempted to lower your standard นะคะ อย่าลด standard อย่าลดมาตรฐานของตัวเองไป เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับใคร หรือว่าเพื่อที่จะอยากมีใครอยู่ในชีวิตนะคะ จงเป็นตัวตนของคุณนะคะ ก็แต่ว่าคุณอะเหมือนกับไม่ยอมเขาอะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าในเมื่อคุณไม่ยอมแล้ว เขาก็ไม่รู้จะใช้หนทางไหนนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าพยายามที่จะเล่นไมค์เกมกับคุณนี้ก็ได้นะ คุณรู้ทันเกมเขานะคะ แล้วก็ไม่ไปตามเกมเขา ต่อให้คุณต้องการเขาแค่ไหน คุณก็สามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองได้ แล้วก็ เอา แรงผลักดันตรงนี้ไปช่วยเหลือคนอื่น เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นตกเป็นทาสของอะไรสักอย่าง หรือว่าไม่ตกไปเป็น ทาสรักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการที่แบบ เป็นคนที่คอยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะArrows นะคะ บางคนเป็น เกิดในกรกฎก็จริงนะคะ แต่ว่ามีบุคลิกเหมือนกับ ราศีธาตุไฟเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นธนูนะคะเพราะแต่เห็นมองเห็นธนูขึ้นมา แต่มองว่าคุณก็มีความมุ่งมั่นนะ ด้วยความที่แบบมันเป็นไฟมาตั้งแต่ excitement แล้วเนี่ย ดูมีพลังงานของความเป็นแบบมีความ active อะในการที่จะใช้ชีวิตหรือว่า active ในการที่จะช่วยเหลือคนอื่น หรือว่า มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายที่ตัวเองต้องการมากกว่าเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ You are on the right path เห็นไหม มาถูกทางแล้วนะคะ คุณกำลังมุ่งไปทิศทางที่ถูกต้องแล้ว regarding some aspect of your life นะคะ คือคุณนำพาชีวิตตัวเองไปแล้วอะ คุณนำพาตัวเองได้ คุณก็เลยช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นกันนะคะ Kite นะคะ vacation ดูเหมือนว่า ช่วงเวลาของการ พักผ่อนหรือว่าช่วงของการท่องเที่ยวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะ หรือกำลังจะมาถึงนะคะ คุณอาจจะบ้างานนะคะ บ้าช่วยเหลือคนอื่นเยอะแยะมาหลายเดือนแล้วนะคะ บ้างานบ้าทำโน่นทำนี่สร้างความสำเร็จประสบความสำเร็จให้กับตัวเองอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงที่คุณแบบ เริ่มจะได้แบบเป็นถึงเวลาของการแบบได้พักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วมันกำลังมีโอกาสดีๆ หรือว่ามีความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนกับเข็มทิศชีวิตของคุณอะมันกำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดที่มันถูกต้องแล้ว พุ่งไปสู่เป้าหมายที่มันกำลังจะ พาคุณไปในจุดที่คุณอยากจะให้เป็นนะคะ แต่มองว่าอย่างนั้นอ่ะคราวนี้มาดูนะคะว่าการงานของคุณเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การใช้ชีวิตการงานนะคะณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะขอดูหน่อย โอ้คุณควบคุมตัวเองได้ดีมาก happy นะคะ แต่มองว่าคุณ happy มันจะมีช่วงของการกินเลี้ยงบริษัท gathering บริษัท outing บริษัทนะคะ หรือว่าการนัดหมายหรือการแบบ การประชุมการนัดเจอหรืออะไรสักอย่าง หรือชวนเพื่อนไปกิน มื้อเย็นหลังเลิกงานอย่างนี้นี่แหละนะคะ มันเป็นอะไรที่จะได้แบบมีการแบบ เป็นช่วงของความสุขในเรื่องของตัวเอง ในเรื่องของความมั่นคงหรือหน้าที่อย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นการเฉลิมฉลองในลักษณะที่ว่า งานมันดีขึ้น หรือธุรกิจมันไปได้ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะดูแลควบคุมแล้วก็จัดการจริงจังกับมัน แต่ก็ไปแบบประนีประนอมเนาะ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของการ สื่อสารนะคะ หรือว่าการโพสต์อะไรบางอย่าง หรือการสื่อสารนี่แหละ เป็นตัวที่อาจจะทำให้คุณผิดหวัง หรือคุณอาจจะผิดหวังจากคำพูดของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด หรือให้ระวังคำพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอดูเพิ่มในเรื่องของการงานนะคะ การงานเป็นยังไงอีกนะคะ ถ้าคุณมีเจ้านายดุเงี้ย ดูเหมือนคุณจะแบบ ออห่อหมกไปกับเขาด้วยนะ แล้วเขาก็เชื่อคุณนะ แบบว่าเป็นลักษณะที่แบบคนละสปีชีส์แต่ว่าก็ทำงานไปได้ความราบรื่น ใช้ความอดทน ใช้การประนีประนอมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ากำลังตั้งใจว่าจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หรือว่างานใหม่ๆ หรือว่ามองหางานใหม่อยู่เนี่ย มองดูว่าคุณอ่ะจะเจอนะ แล้วก็ไอ้ที่เราแบบเครียดๆหรือว่าอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกมึนงงในชีวิตทำให้เรายังเจ็บๆนะคะ หรือว่ายังวนอยู่กับความทุกข์เดิมๆ เหมือนว่า มันจะเป็นวงจรที่จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ทำให้เราได้เกิดไอเดียใหม่ๆ หรือว่าได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันดีกว่านะคะ ว่าการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอดูการเงินค่ะ Throne โอ้โห มาแล้วนะคะ Position of Authority นะคะ เหมือนคุณจะได้อยู่ในจุดที่แบบคุณกดรีโมทเงินเองได้อะนะคะ เป็นคนที่ควบคุมจะสามารถควบคุมการเงินได้ดี อยู่ในจุดที่แบบว่าควบคุมได้นะคะ เป็นจุดที่คนอื่นแบบ อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบหยุดการให้ความช่วยเหลือ หรือว่าคนที่ขอความช่วยเหลือจากคุณเขาจะหยุดขอความช่วยเหลือ แล้วมันทำให้คุณอยู่ในจุดที่แบบว่า คุณสามารถควบคุมการเงินได้ เงินเข้าเงินออกรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันไม่ over budget อะเออมันทำให้คุณแบบดูแล้วมันมี power ในการควบคุมเงินนะคะ Pick beware of greed นะคะ ให้ระวังความแบบความที่เราแบบงกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรางกในเรื่องที่ผิดอะบางทีมันก็ไม่ได้เกิด ผลดีอย่างนี้นะคะ เช่นว่า อะไรดีนะ อะไรที่เราควรจ่าย แต่ว่าเราแบบงกนิดนึง เรายังไม่จ่ายอะไรเงี้ย ก็ให้ระวังมันจะมีดอกมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราควรจะต้องจ่ายก็รีบจ่ายเนาะ ก่อนที่มันจะมีดอกเบี้ยออกมานะคะ Mountain Road นะคะ you are on the road to success เห็นไหม การงานก็ไปสู่ในจุดที่กำลังจะ success นะคะ ประสบความสำเร็จ การเงินก็เป็น เป้าหมายเดียวกันเลย แต่ว่าเงินกับงานน่าจะมาพร้อมกัน คุณน่าจะมีเงินจากการทำงานนี่แหละนะคะ เป็นการสะสมไปเรื่อยๆ แต้มบุญของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนรายจ่ายอยู่ดีๆ มันก็ค่อยๆทยอยหายไป มันเลยทำให้คุณเนี่ยเป็นหนทางที่จะไปสู่ความสำเร็จในชีวิต พร้อมกันในเรื่องงานกับเงินนะคะFly นะคะ period of ill health นะคะ depression ก็ให้ระวังว่าเราจะเครียดเรื่องการงาน หรือเครียดเรื่องการหาเงินจนเกินไปนะคะ จนทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิด ความแบบความเครียดแบบที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ บางคนแบบเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอาจจะใช้สมองแบบในส่วนที่แบบมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดอะเออ แล้วมันทำให้เราเกร็ง พอเราเกร็งปุ๊บอะมันกลายเป็นว่าเราเป็นอัมพฤกษ์อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความเครียดสามารถทำให้เราพิการได้นะคะ ให้ลดเรื่องของความเครียดลงบ้างนะคะ ออกไปออกกำลังกายออกไปเจอเพื่อนบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้เกิดอาการที่แบบ release ระบายอะเออนะคะ เป็นการยืดเส้นทางกล้ามเนื้อนะคะCracked cup นะคะ dissatisfaction with life นะคะ มันอาจจะมีแหละบางช่วงบางตอนนะคะ ในการที่เราเนี่ยทำอะไรแล้วมันเกิดความผิดพลาดมันเลยทำให้เรานี่ไง greedy นะคะ เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเริ่มงกในบางอย่าง หรือเราเคยถังแตกมาก่อนนะแล้วมันทำให้เราแบบเกิดอาการแบบไม่อยากจะหยิบจะจ่ายออกไป หรือว่าเราเคยช่วยเหลือคนอื่นมามาก แล้วเราก็ไม่ได้คืนสักที เราก็เลยเป็นช่วงของการแบบ ไม่ค่อยสุขใจแล้วก็เก็บเอาพลังงานเหล่านั้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณเคยให้ใครยืมเงินหรือว่าเคยให้อะไรใครไป ก็ปล่อยไปเลย ถือว่าเป็นการใช้กรรมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอานำมาเครียดว่าเมื่อไหร่เขาจะจ่ายคืน เมื่อไหร่เขาจะคืนอะไรเงี้ยไม่ต้องเครียดนะคะ ปล่อยไปเลยนะคะ ได้คืนก็ได้ ไม่ได้คืนก็ถือว่าเราชดใช้กรรมนั้นไป เพราะมันมีโอกาสว่าเราอ่ะจะรู้สึกว่าเราไม่ยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา เกิดจากความงกของเรา ซึ่งก็เข้าใจได้นะว่าหรือเราอาจจะต้องจ่ายอะไรบางอย่างที่มันไม่สมควรจ่ายไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอย่างนี้ก็ได้นะคะเช่นขับรถไปแล้วจอดไว้ในจุด เส้นแดงนิดนึงจะเส้นดำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตำรวจมาล็อกกุญแจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราต้องไปจ่ายเงินโดยที่แบบมันใช่เหตุอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราเสียดายอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นเงินเหล่านี้ที่เรารู้สึกว่าเสียไปก็อย่าเอาความเครียดนำพามาด้วยเนาะเสียเงินไปแล้วก็อย่าให้เกิดความเครียดในจุดนั้นด้วยเพราะว่ามันจะรบกวนพลังงานในเรื่องของการเงินของเรานะคะ ดูไพ่ต่อไปนะคะ Host นะคะ Short Journey คุณจะได้เดินทางจริงๆนะมันมีทั้ง Vacation แล้วก็ Short Journey นะคะดูเหมือนว่าคุณจะได้มีการเดินทางหรือว่าออกไปเที่ยวที่ไหนบางที่ อาจจะด้วยเพราะว่าเครียด หรือว่าเกิดความรู้สึกว่าโอเคอยากจะพักผ่อนนะคะหรือว่าอยากจะหลบหนีไอ้สิ่งที่มีคนมารบกวนขอหยิบยืมเงินอะไรเงี้ยมันเลยทำให้คุณแบบงั้นก็หลบไปก่อนดีกว่าเนาะจะได้แบบไม่ต้องเจอคนเหล่านี้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็ประมาณนี้แต่ว่ายังไม่เห็นเงินเป็นก้อนเป็นกำนะแต่ความสำเร็จรออยู่แค่นั้นเอง มองว่าคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนพลังงานนิดหน่อยนะคะให้พลังงานเราดีขึ้นเพื่อที่จะดึงดูดนะคะดึงดูด abundance ต่างๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอไพ่การเงินหน่อยค่ะดูซิว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้เงินบ้างไหมในช่วงเดือนมีนาหรือได้รับโชคอะไรบ้างหรือเปล่า ไพ่บอกว่าให้งดการใช้จ่ายการกินเลี้ยงนะคะหรือถ้ามันจะต้องใช้จ่ายอ่ะก็คงจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อที่จะ ไปท่องเที่ยวนะคะพาเพื่อนไปเที่ยวพาญาติพี่น้องไปเที่ยวพาน้องสาวน้องชายไปเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งแต่เห็นแล้วว่าคุณมีไพ่ vacation ขึ้นมา2ใบเลยก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายกับไอ้ตรงนี้ซึ่งมันไม่ใช่เงินที่จะต้องมาจ่ายเพื่อตัวเองอะไรเงี้ยอะไรที่ตัวเองอยากได้ก็คงจะต้องแบบเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้จัดระเบียบรายรับรายจ่ายดีๆนะคะเพราะมันมีโอกาสว่าคุณจะถังแตกเหมือนที่ไพ่มันขึ้นด้วยนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกจงดีใจที่เรามีเงินมาจ่ายในจุดนี้เนาะอย่างน้อยเราเลี้ยงเขาวันนี้นะคะในโอกาสหน้าเขาก็อาจจะเลี้ยงเราก็ได้เนาะ ก็เพราะฉะนั้นหาว่าได้ก็อาจจะต้องใช้ไปนะคะก็ถือว่าเป็นเงินที่เทวดาส่งมาให้เราเอาไปเลี้ยงคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะแล้วก็ถือว่าได้หน้าด้วยนะเราอุตส่าห์ได้เลี้ยงเขาอะไรอย่างนี้นะคะไอ้ส่วนที่เสียดายก็เข้าใจแหละแต่ในเมื่อเงิน มันอยู่กับเราได้ไม่นานแสดงว่ามันก็ยังไม่ใช่เงินที่มันเป็นของเราจริงๆดีแล้วที่เข้ามาแล้วก็มีจ่ายออกไปให้คิดแบบนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าพลังงานเราจะมีโอกาสแบบเครียดเรื่องเงินขึ้นมาอยู่ค่อนข้างสูง แล้วก็นำพาซึ่งความเครียดแล้วก็ ส่งผลกับสุขภาพจิตของเราด้วยเนาะประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ก็ขอให้คุณนะคะ มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะคะ เร็วๆนี้หลังจากกลับมาเที่ยวก็ขอให้เก็บเงินได้ แล้วก็จะได้มีเงินไปซื้อของที่ตัวเองต้องการจริงๆนะโอเค ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ รับดู 3 เรื่องนะคะ ความรักเงินแล้วก็การงานนะคะ ค่าครูก็ตามคลิป description ข้างล่างนะคะ 3 คำถาม 2 คำถาม แล้วก็ 5 คำถามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ